สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะยังคงอยู่ในหน่วยที่ 6 นะคะ เรื่องเศษส่วน หัวข้อย่อยที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ การบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเนี่ย ถ้าตัวส่วนเนี่ยเท่ากันอยู่แล้ว เราสามารถนำตัวเศษเนี่ยมาบวกหรือมาลบกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหา ซึ่งวิธีในการทำโจทย์ปัญหาเนี่ยมีข้อพิจารณาอยู่ 2 ข้อค่ะเด็กๆ ก็จะมี ข้อที่1นะคะ พิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคืออะไรนะคะ ต่อมาในข้อที่2ค่ะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์นะคะ แล้วก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหานั้นๆค่ะ ซึ่งนะคะ ในบทนี้นะคะ วิธีการแก้ปัญหาหรือการแก้โจทย์ปัญหาของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีก็คือมีการบวกแล้วก็มีการลบนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะในข้อที่3นะคะจะเป็นการแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ในตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูก็มีโจทย์ปัญหามาให้เด็กๆนะคะ ดังนี้ค่ะ บอยดื่มนมเศษ6ส่วน14มิลลิลิตร เต้ดื่มนมเศษ3ส่วน14มิลลิลิตร ทั้งสองคนดื่มนมรวมกันกี่มิลลิลิตร ก่อนอื่นเลยนะคะ หลักการในข้อแรกนะคะ โจทย์กำหนดอะไรเรามาให้บ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็จะมีบอยดื่มนมเศษ6ส่วน14มิลลิลิตร แล้วก็เต้ดื่มนมเศษ3ส่วน14มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ก็จะได้ว่าทั้งสองคนดื่มนมรวมกันกี่มิลลิลิตรนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ วิธีการหาคำตอบในข้อนี้นะคะ เราจะต้องมาวางแผน ซึ่งจะเห็นได้ว่าโจทย์ถามว่าทั้งสองคนดื่มรวมกันนะคะ กี่มิลลิลิตรคำว่ารวมกันแสดงว่าในข้อนี้เนี่ยเราสามารถหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการหาคำตอบโดยการบวกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะใช้การบวกในการหาคำตอบค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำค่ะเด็กๆ ก็จะได้นะคะวิธีทำนะคะ ในบรรทัดแรกนะคะ เราก็จะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เป็นอย่างแรกก็คือบอยดื่มนมเศษ6ส่วน14มิลลิลิตรค่ะ บอย ดื่มนม เศษ6ส่วน14มิลลิลิตร ต่อมานะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมาเป็นอย่างที่2นั่นก็คือ เต้ดื่มนมเศษ3ส่วน14มิลลิลิตรค่ะ ในบรรทัดที่2นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น เต้ดื่มนม เศษ3ส่วน14มิลลิลิตร ต่อมานะคะ ในบรรทัดสุดท้ายเราจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ นั่นก็คือทั้งสองคนดื่มนมรวมกัน ทั้งสองคน ดื่มนม รวมกัน นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าในข้อนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบนะคะ เราก็จะนำเศษ6ส่วน14มาบวกกับเศษ3ส่วน14ค่ะเด็กๆ ซึ่งนะคะเราจะเห็นได้ว่าในข้อนี้เนี่ยตัวส่วนมีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะคะ มีค่า14เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถจับตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ตัวเศษของเรานะคะก็จะหาได้จากการที่เรานำ6บวกกับ3ค่ะ ซึ่ง6บวก3มีค่าเท่ากับ9นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือเศษ9ส่วน14ค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อนี้หน่วยเป็นมิลลิลิตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งสองคนดื่มนมรวมกันได้เศษ9ส่วน14มิลลิลิตรค่ะ เราก็ตอบนะคะ เป็นบรรทัดสุดท้ายแล้ว ตอบตอบ ทั้งสองคน ดื่มนม รวมกัน เศษ9ส่วน14มิลลิลิตร นะคะ เราก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เป็นไงคะ ในข้อที่1นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันไม่ยากใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ในข้อ1เนี่ยจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างในข้อที่2กันค่ะเด็ก ในข้อที่2นะคะ โจทย์ปัญหาของเรามีอยู่ว่า ในบ่อน้ำมีน้ำอยู่เศษ 48 ส่วน 50 ลิตร เทออกเศษ 17 ส่วน 50 ลิตร จะเหลือน้ำอยู่ในบ่อกี่ลิตร อย่างแรกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็จะมี ในบ่อน้ำมีน้ำอยู่เศษ 48 ส่วน 50 ลิตร เทออกเศษ 17 ส่วน 50 ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ก็คือจะเหลือน้ำอยู่ในบ่อกี่ลิตรจะเหลือน้ำอยู่ในบ่อกี่ลิตร คราวนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อมาเราก็จะต้องมาช่วยกันวางแผนหาวิธีการหาคำตอบค่ะเด็กๆ ซึ่ง มีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เทออกไป ถามว่าจะเหลือน้ำอยู่ในบ่อกี่ลิตร แสดงว่าข้อนี้วิธีการหาคำตอบของเรา เราก็จะใช้วิธีการลบนั่นเองเก่งมากเลยนะคะ ข้อนี้เราจะใช้วิธีการหาคำตอบโดยการลบค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นในขั้นตอนของการแสดงวิธีทำค่ะ ซึ่งนะคะในบรรทัดแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้เรามา ก็คือในบ่อน้ำมีน้ำอยู่เศษ 48 ส่วน 50 ลิตรค่ะ ในบ่อน้ำ มีน้ำอยู่ เศษ 48 ส่วน 50 ลิตร และบรรทัดต่อมานะคะ ก็ยังคงอยู่ที่สิ่งที่โจทย์บอกค่ะ ก็คือเทออก เศษ 17 ส่วน 50 ลิตร และในบรรทัดสุดท้ายนะคะ เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือจะเหลือน้ำอยู่ในบ่อ จะ เหลือ น้ำ อยู่ในบ่อ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการหาคำตอบโดยการลบ นั่นก็คือนำเศษ 48 ส่วน 50 นะคะ ลบด้วยเศษ 17 ส่วน 50 ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวส่วนของทั้งสองจำนวนเนี่ยเป็น 50 เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าตัวส่วนเท่ากันแบบนี้นะคะ เราสามารถนำตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ ก็นำ 48 นะคะ ลบด้วย 17 ค่ะเด็กๆ หลักหน่วยนะคะ 8 ลบ 7 ก็จะเหลือ 1 หลัก 10 4 ลบ 1 ก็จะเหลือ 3 เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเหลือน้ำเศษ 31 ส่วน 50 ลิตรนั่นเองค่ะ ก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อนี้แสดงว่าจะเหลือน้ำอยู่ในบ่อเศษ 31 ส่วน 50 ค่ะ อย่าลืมตอบด้วยนะคะ ตอบตอบ จะ เหลือ น้ำ อยู่ในบ่อ เศษ31ส่วน50ลิตร นะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยค่ะ จะเห็นว่าคำตอบของเรานะคะเป็นเศษส่วนแท้นะคะซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วใช่ไหมคะเศษ31ส่วน50เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างในข้อที่3กันต่อนะคะเด็กๆแม่แบ่งพิซซ่าให้ยูริเศษ4ส่วน13ถาดและแบ่งให้ยูจินเศษ7ส่วน13ถาดยูริและยูจินได้พิซซ่ารวมกันเป็นเท่าใด นะคะก่อนอื่นเลยสิ่งที่โจทย์บอกเรามามีอะไรบ้างคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะก็จะมีแม่แบ่งพิซซ่าให้ยูริเศษ4ส่วน13ถาดและแบ่งให้ยูจิน เศษ7ส่วน13ถาดค่ะคุณครูก็จะขีดไว้นะคะว่า โจทย์เนี่ยบอกเรามาถึงตรงนี้นะคะสิ่งที่โจทย์บอกต่อมาค่ะสิ่งที่โจทย์ถามค่ะเด็กๆมีอะไรบ้างคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือยูริและยูจินได้พิซซ่ารวมกันเป็นเท่าใด นะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามคราวนี้ในข้อนี้เนี่ย จากที่เด็กๆอ่านโจทย์แล้วนะคะวิธีการหาคำตอบในข้อนี้ค่ะเรามาช่วยกันวางแผนว่าข้อนี้เราควรจะใช้วิธีการหาคำตอบเป็นการบวกหรือการลบคะเด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆจะเห็นคำว่ารวมกันนะคะแสดงว่าในข้อนี้เราจะใช้วิธีการบวกนั่นเองค่ะในการหาคำตอบนะคะ ในขั้นตอนต่อมาค่ะก็คือขั้นตอนของการแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบค่ะ เราก็จะเขียนนะคะจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะก็จะมีแม่ แบ่งพิซซ่า ให้ยูริ เศษ4ส่วน13ถาด และแบ่งให้ยูจิน แบ่งให้ ยูจิน เศษ7ส่วน13ถาดนะคะอันนี้ก็คือ2บรรทัดนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะและในบรรทัดสุดท้ายเราจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะเด็กๆก็คือยูริและยูจินได้พิซซ่ารวมกันเป็นเท่าใดนะคะ ยูริ และ ยูจิน ได้พิซซ่า รวมกันเป็น เราก็จะนำเศษ4ส่วน13นะคะมาบวกด้วยเศษ7ส่วน13ค่ะ เราก็จะได้เป็นการนำเศษส่วนมาบวกกันแล้วนะคะซึ่งตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้วนะคะตัวส่วนเป็น13เท่ากันเพราะฉะนั้นเราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะเราก็จะนำ4บวก7นะคะเพราะฉะนั้นตัวเศษของเรา4บวก7ก็จะมีค่าเท่ากับ11นั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะคำตอบก็คือเศษ11ส่วน13ถาดค่ะซึ่งเศษ11ส่วน13นะคะเป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะแล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะเราก็สามารถตอบได้เลยว่า ยูริและยูจินได้พิซซ่ารวมกันเป็นเศษ11ส่วน13ถาดค่ะ ยูริ และยูจิน ได้พิซซ่า รวมกัน เป็น เศษ11ส่วน13ถาดค่ะ ก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อมาก็ถึงตาของเด็กๆกันบ้างแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะคะในแบบฝึก on hand ครั้งที่15หน้าที่20ค่ะ นะคะก็จะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะก็จะมีอยู่2ข้อนะคะให้เด็กๆลองไปฝึกฝนฝึกทำกันนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะวิธีการทำโจทย์ปัญหาของเรานะคะขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องรู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์ถามขั้นตอนต่อมานะคะเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะเพื่อวางแผนแก้ปัญหาว่า เราจะใช้วิธีการบวกหรือวิธีการลบในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะและในขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการหาคำตอบนะคะวิธีการแสดงวิธีทำแล้วก็หาคำตอบค่ะซึ่งวิธีการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องดูตัวส่วนก่อนตัวส่วนเท่ากันแล้วเราจึงจะสามารถนำตัวเศษนะคะมาบวกหรือมาลบกันค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ